แต่ตัวอายุ90เลย
อะไรวะ คอฟฟี่ไง
เออใช่เมื่อสมัยก่อน
ตลาดกระดาษเบ้านะโอ้
เออใช่มันหก เออใช่
ตลาดเบ้า
สีแดงสีฟ้า
กระดาษเนี่ย
แล้วมันจบอยู่แล้วเนี่ย
แล้วก็เพศไป
วันนี้เราเตรียมกับข้าวจะไปทำบุญที่วัดนะอันนี้ข้าวสวยนะคะทุกคนเนาะ เราลืมตอนถ่ายค่ะ เราลืมตอนเราทำเราลืมถ่ายตอนเราทำค่ะทุกคน มีผัดผักกับผัด มีผักกับข้าว เราใส่กล่องไอศครีมนะคะที่นี่จะมีกล่องไอศครีม เราใส่ความร้อนผัดไก่ใส่ ซอสญี่ปุ่นนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะกับข้าวสามเสิร์ฟข้าวสองอย่างนะข้าว กล้อง ข้าวกล้องกับอันนั้นนะคะทุกคนเนาะนี่ค่ะ อาหารเราจะไปทำวัดเราก็แบ่งไว้หน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็มีผลไม้ด้วยนะทุกคน เราจะเอาผลไม้เราไปซื้อมา อันนี้เป็นแพลอนอ๋อนี่เป็น สับปะรด แล้วก็แบ่งไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะนำไปกันหลายคนก็อาจจะไปรวมๆกันนะเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะนี่เป็นแพลอนนะแพลอนแพลอนแพลอนมีลิ้นจี่ด้วยนะคะทุกคนลิ้นจี่มาจากประเทศไหนไม่รู้พี่ตาซื้อมากิโลหนึ่งเนาะเราแบ่งไป นี่ค่ะจะเอาไปทำบุญที่วัดทุกคนเจ้าค่ะ อันนี้ลูกลิ้นจี่ลูกไม่ใหญ่นะไม่เหมือนของไทยเนาะ ไม่รู้ของที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวพี่ตาจะเกะให้ดูเนาะ มีส้มผลไม้ นี่ค่ะทุกคนลูกขนาดนี้เองอะทุกคนลูกไม่ใหญ่นะลิ้นจี่ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้เนาะ เขามีเอามาให้กินก็กิโลละ120แล้วแต่สถานที่นี่แพรลอนแพรลอนลูกใหญ่มากเลยค่ะ ลูกแพรนั่นนะทุกคนแพรลอนนะที่ภาษาสวีเดนเรียกแพรลอน มันไม่ใช่เหมือนลูกพับนะลูกแพรนะ ไม่ใช่แพรของคนจีนนะครับนี่ของฝรั่งนะครับทุกคนเนาะ นี่ค่ะอาหารเรา มีสับปะรด กับข้าวข้าวกล้อง ผัดไก่ ใส่พริกผัดพริกใส่ไก่เนาะไก่มันน้อยเกินเนาะอันนี้ก็ผัดไก่ อกไก่นะคะใส่ซอสญี่ปุ่นนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวพี่นี้วันนี้พี่ตาจะพาไปทำบุญที่วัดนะคะ ตามพี่ตาไปเลยนะคะก่อนปีใหม่เราทำบุญก่อนนะคะทุกคนเนาะ อาหารเพลค่ะทุกคน
ใครว่างแกะเลย
ลูกชิ้นน้อยไปไหมอ่ะ
ใครเห็นดีเห็นงามตรงไหนจัดการไปเลย เอ๊ะถ้วยตรงนี้มันมีใบไหมเนี่ย
ก็ถ่ายเลยนะ
ค่อยตำยังไม่เสร็จเลยยายยุพิน
ฮะถ้วยอย่างนี้มันมีใบไหม
ยายพินไม่เป็นนางเอกเลยสิยายพิน
ไม่เอาอ่ะ วันนี้ไม่เซลฟี่จะถ่ายแต่อาหาร
กระเทียมในตู้เย็น ค่อยซื้อมาอยู่แล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไม่นางยุพินคิ้วนางโก่งเหมือนวงพระจันทร์เลย
ปลา ก็ อันนี้ด้วย หั่นอันนี้ให้หน่อย
ลืมใส่สะพานปลอมมาไหม
หั่นอันนี้ให้หน่อย หมูไงห่อไง หมูห่อไก่ห่อ
อุ้ยหนูก็มีลิ้นจี่
ลิ้นจี่
หนูเอาลิ้นจี่มาเหมือนกันน่ะเอา
อันนี้วางอะไรพี่
ไม่วางอะไรคิดว่านะ
ไว้ ใช่ไหม
เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้พี่ยุพิน
เอาไว้พรุ่งนี้อันนี้ไว้พรุ่งนี้เนาะ
พี่ยุพินมานี่หน่อยเถอะกระซิบหน่อยกระซิบหน่อยเรา
อันจะมีคนมาสั่งโซเล่กับเธออยู่นะ
อาหารถวายเพลค่ะวันนี้
เอาเหรอ
จะมีลูกค้ามาโซเล่กับเธออยู่เดี๋ยว
นี่ค่ะ
โอ้ยลูกค้าเลยเหรอ
ให้นางไปกินข้าวเหรอ
เรียกลูกค้าเลยเหรอ
นางไปกินข้าวอยู่
พี่ยุพิน
ฮะ
อันนี้ใส่ถ้วยไหม
ผักไม่ต้องใส่
ใส่ไปหมดเลยเพราะว่ามันหลายวันแล้วพี่ใส่ตู้แข็งเอาไว้
ลูกค้า เรียกลูกค้าเลยเหรอ
แล้วจะจับยังไงอ่ะผักไม่ต้องใส่
พี่จะทำมาใหม่หรอกอร่อยนะ
อะไร
ผัก
น้ำพริกไอ
ขาแบบ
ที่หนีบที่หนีบ
ที่หนีบจ้าเขาไม่เห็นเขาพูดอะพี่
อยู่ไหนอยู่ไหนออกมาสิ เอามาออกมา
โอ้ยรับศีลรับพรก่อนเถอะ
ฮะ
รับศีลรับพรก่อนเถอะ
ไม่ก็ไม่เห็นเขาพูดอะไรก็คุยกับหมูอยู่มาไหม
ไม่มีอะไรในกอไผ่หรอก ไม่มีอะไร
น้องมีไข่ลูกเขยนะไข่ดาวลูกเขยนะทุกคนปลาทูมาจากเมืองไทยเลยตองเพิ่งบินมาถึงเมื่อวันก่อนนี่เองค่ะ
เขาเรียกไข่ลูกสะใภ้
ไข่ลูกสะพ้ายเดี๋ยวมันแบนอ่ะเนาะ
ใช่
มันแบนอ่ะไข่ลูกสะพ้าย ปลาทู
นะชิมน้ำจิ้ม
มาโทษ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 
ชิมน้ำจิ้มแกให้ชิมน้ำจิ้ม
เอ้า พี่
เดี๋ยว
จะไปหามันอยู่ตรงนี้เราซักเอาไว้
พี่กินหมากฝรั่งไปแล้ว
ป้าหิมเก็บปลาทูแล้วป้าหิมเอาไปไว้ไหนล่ะ
ยังอยู่ไหน อะไรจ๊ะ
ปลาทูที่เกตอ่ะ
นั่นแหละแกะเอาไว้แล้วนี่แกะ
นี่ไง
ทำไมเอาไปเอาขี้เกตขึ้นข้างบนนะที่ไม่เกตลงข้างล่างน่ะคุณพี่
เนี่ย อะไรเกล็ดอะไร
ที่เกตปลาทูเดี๋ยวเอาไปข้างบนเอาที่ไปข้างล่าง
แกะ อ๋อ เขาก็แกะหมดเลยหรือเปล่า
แกะหมดแล้วจ้ะแกะหมดทั้งตัว
เก็บหมดแล้วเหรอ
แกะหมดแล้ว
แล้วนี่คืออะไร
อุ้ยตายแล้ว
เราตกใจ
นี่คืออะไร
ไม่ใช่นี่มัน
หัวมัน
อยู่ท้อง
ไม่เข้าใจอ๋อแกะ
อ๋อเก็บหมดแล้วเหรอ
แกะหมดแล้วแกะหมดแล้ว
พี่เก็บหัวไว้เหรอคะโอ้น้องขอโทษ
จ้ะ จะโดนตีเลย
บางคนชอบกินหัวไง
อ๋อ
แล้วพี่แกตั้งใจแกะแล้วแกะซะสวยเลย
จะให้มันสวยๆใช่พูดถูกน้องโอ้ตาพูดถูกจัง
โอ้เก็บมาจากในวังในวังขุนเทียนนั่นน่ะ
วังตะไคร้
เลยเรา
วังตะไคร้
วันนี้ไม่ต้องผักนะวันคือพี่มา
วางไหนวางตะไคร้เหรอวางตะไคร้ตะไคร้อะไร
วังตะไคร้ ตะไคร้ที่เขาขึ้นตะไคร้ไงวังตะไคร้ไง
วางตะไคร้อยู่บ้านหลวงปู่นะนครนายกอ่ะ
เออ อ้าวไม่ก็อยู่ใกล้หลวงปู่ไงเขาถึงได้เป็นมือโปรแกะปลาทูนี่ไง
องุ่นที่ไหนไม่รู้ลูกใหญ่มากเลย
ขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติม ตถภูตัง ทาวากิจักกมัสสนีวสุธารุณันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท
สุขังโส อาจิกาจติอายุง วาพลังวันนังสุขันจะปฏิปานโตติกายยาสเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต โมทนาบุญสำหรับวันนี้ญาติโยมทั้งหลาย พระสงฆ์จำนวน4 รูป พระฝรั่งก็มี อันตอน พระ จากอินโดนีเซียมาเขียวพระอาจารย์สังคมจากฝรั่งเศสโอ้หลายประเทศโยม ร่วมกันสวดมนต์ ส่งท้ายปี ในวันที่ 31 วันที่ 1 มารับบาตรญาติโยมข้าวสารอาหารแห้ง
พี่น้องขนม เขาเอามาแจก
ใช่เขาโอ๊ยโทษ เขาทำเองนะเนี่ย
ใครทำอ่ะพี่พรพันธ์
จากคนพัน
ทัพพี่เนาะ ชื่ออะไร
ขนมเอ กะละแมปะ
กะละแมเหรอ
เขาทำเองนะนั่นน่ะ
อะไรวะ คอฟฟี่ไงคอฟฟี่ ใช่เมื่อสมัยตลาด กระดาษเปล่า เออใช่ กระดาษเปล่าสีแดงสีฟ้า แล้วมันจบอยู่แล้วเนี่ย กระดาษเปล่า แล้วก็เพศไป